ก็จะมาเริ่มทายคนแรกกันเลย คนแรกก็คือ ชาบิโตะนั่นเองนะครับ ศิษย์ของ ซาคอนจิ เป็นลูกศิษย์ร่วมรุ่นเดียวกับ กิยู เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ใน ฝีมือดาบ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ ยูกิชื่นชมมาก และคิดเสมอว่าชาบิโตะ คู่ควรกับ การเป็นเสาหลัก ปราณวารีมากกว่าตน ซาบิโตะปรากฏ ตัวออกมา ช่วยเหลือทันจิโร่ใน การจับเคล็ดวิชาปราณวารี และผ่าน การฝึกขั้นสุดท้ายก่อนที่จะ ไป เข้า สอบคัดเลือกเป็น นักล่าอสูรและเสียชีวิตในการ เข้าสอบ คัดเลือกนั่นเอง ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากสำหรับ ชาบิโตะนะครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ ก็จบแล้วครับ